สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพนินาทุกท่านนะคะเจอกันเช้าวันใหม่พี่น้องได้รับพระพรและมีความสุขกันมากมายพี่น้องที่รักค่ะอาทิตย์นี้หมอเองกำลังจัดเตรียมนะคะที่จะไปแบ่งปันพระวจนะกิจการอัครทูตบทที่ยี่สิบแปดให้กับอีกรายการหนึ่งนะคะดังนั้นก็ได้ทบทวนพระวจนะตรงนี้นะคะซึ่งเป็นกิจการอัครทูตบทที่ยี่สิบแปดนะคะมีข้อความสุดท้ายสั้นๆดังนี้นะคะอยากจะมาแบ่งปันกันค่ะ เมื่ออาจารย์เปาโลได้กล่าวข้อความแถมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับบรรพบุรุษของท่านทั้งหลาย โดยอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะ ถูกต้องดีแล้วว่า จงไปหาชนชาตินี้และกล่าวว่าพวกเจ้าจะได้ยินกับหูก็จริงแต่จะไม่เข้าใจ จะดูก็จริงแต่จะไม่สังเกต เพราะว่าจิตใจของประชาชนนี้ก็มึนงงหูก็ตึงและตาของเขาเขาก็ปิด เกรงว่าจะเห็นด้วยตาและจะได้ยินด้วยหู และจะได้เข้าใจด้วยจิตใจ และจะหันกลับมา และเราจะได้รักษาเขาให้หาย ขอบคุณพระเจ้านะคะหมอจะขออนุญาตนะคะที่จะเน้นประโยคสุดท้ายแค่นั้นเองนะคะประโยคเดียวนะคะ ที่บอกกับเราไว้ว่าและ จะหันกลับมาพี่น้องกล่าวพร้อมกันค่ะและจะหันกลับมาและจะหันกลับมาและเราจะได้รักษาเขาให้หายและเราจะได้รักษาเขาให้หายขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะเป็นพันธสัญญาในพระธรรมอิสยาห์นะคะซึ่งอาจารย์เปาโลได้บอกว่าแถมให้นะคะในกิจการอัครทูตบทที่ยี่สิบแปดนะคะซึ่งอยู่ในข้อที่ยี่สิบห้าและยี่สิบหกนะคะพี่น้องที่รักคะวันนี้ตื่นเต้นมากๆเพราะประโยคหนึ่งที่บอกกับเราไว้ว่าและเขาจะหันกลับมาหาพระองค์นะคะเมื่อพี่น้องหรือใครก็ตามนะคะหันมากลับมาหาพระองค์นะคะแล้วพระองค์จะรักษาเขาให้หายพระองค์จะรักษาเขาให้หายค่ะอันนี้เป็นพันธสัญญาที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยพี่น้องที่รักคะหากวันนี้พี่น้องกำลังมีปัญหาในด้านใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นความคิดจิตใจจิตวิญญาณนะคะโรคซึมเศร้าโรคทางกายหรือนะคะโรคหนี้สินใดๆก็ตามนะคะหรือเราเรียกว่าโรคซับจางก็แล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆในชีวิตนะคะพี่น้องที่รักคะวันนี้นะคะเมื่อพี่น้องหันกลับมานะคะหันกลับมานะคะแล้วท่านทั้งหลายนะคะที่ได้ยินตรงนี้นะคะหันกลับมาหาพระองค์พระองค์จะรักษาค่ะพระองค์จะรักษาค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าที่สัตย์ซื่อและพระองค์จะทำในสิ่งที่พระองค์ได้กล่าวไว้นะคะพี่น้องที่รักคะขอให้พระเจ้าได้อวยพระพรท่านให้ท่านได้หันกลับมาหาพระองค์นะคะเป็นพระเจ้าที่รักท่านเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และรอท่านอยู่นะคะพระเจ้าอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ